สะดุ้งสะเด็นเมื่อหันอีเย็นลูกสาวปู่ยืน มานั่งเตะท่ายิ้มรื่น อยู่บนพื้นจอภาพหนังใหญ่ บ่เมื่อบ่เมิน อีเย็นมีกาขี้ไคล เดี๋ยวนี้กะเนื้อนมไข่โอ้ย เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ได้เป็นนางงามก็ถูกทาบทามเป็นดาราหนัง ชื่อเสียงอีเย็นก็ดัง เมื่อเล่นหนังเรื่องวังน้ำวน ตอนนี้อีเย็นก็เริ่มทะนงว่าตน เด่นเหนือดาราทุกคน สำคัญว่าตนบ่ใจ้จาวนา วันนั้นรอบบ่าย เฉลิมไทยมีคนแออัด เจ้าของโรงหนังเขาจัด เพื่อต้อนรับอีเย็นยอดดารา โฆษกรายการประกาศเรียกเชิญคุณเย็นออกมา แล้วเริ่มสัมภาษณ์ไปว่า สวัสดีครับ คุณเย็นฤดี สวัสดีค่ะ เรียกเดียนว่าเชอรี่ก็ได้นะคะ อ๋อครับ คุณเย็นมีชื่อเล่นว่าคุณเชอรี่ ผมอยากทราบว่าคุณเชอรี่เป็นคนที่ไหนครับ อ๋อ เดียนเป็นคนกรุงเทพค่ะ เดียนไม่ใช่คนบ้านนอกนะคะ อ๋อ คุณเย็นไม่ใช่คนบ้านนอกนะครับ คุณอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับคุณเย็น อยู่บ้านเลขที่ DDT 71 ถนนอะไรครับ ถนนลาดยางมะตอยค่ะ ซอยอะไรครับ ซอยหยวกค่ะ อ้าว แล้วของหวานที่คุณเย็นชื่นชอบล่ะครับ คุณเย็นชอบทานอะไรครับ อ๋อ เย็นชอบทานเย็นตาโฟค่ะ เย็นตาโฟ ต๋ายแล้วอีเย็น อีเย็นโอ้เย็นฤดี อายแทบตกจากเก้าอี้ ต้องเพ่นหนีด้วยความอายนั้น นี่หรือดารา ต่อหน้าคนดูนับพัน คำตอบที่เจ้าว่านั้น อย่างหมอนาขันยิ่งกว่าหนังไทย